โอ้ผมกลับกลางคืนคนเดียวพี่เอก
กลัวผีครับพี่หนุ่ม
เออตอนเป็นเด็กไงวิ่งกลับคนเดียว <laughs> มาพี่เอกนะ
โอ้ย โดนครับผม
เนี่ยผมมา
สุดยอด ตอนนี้พี่หนุ่มก็เริ่มจะผสมดินแล้วนะเพื่อนนะ เพื่อเราจะได้ปลูกผักของเรานะครับเป็นผักที่พี่เอกเพาะปลูกไว้นะครับผมนี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นพวก แตงกวาแล้วก็แตงโมนะครับเผื่อเราจะไว้ทานเนาะ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันปลูกนะครับผม เพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่ามี พี่เขาที่เขาหาปลาอยู่ที่เนี่ยนะครับแล้วก็มาคอยรดน้ำให้เราตลอดนะครับเดี๋ยวพี่เอกก็จะมีนี่เพื่อนเพื่อนรู้จักไหมเอ่ย นี่นะครับผมนี่เขาเรียกว่า บัวหิมะนะครับผม กิโลยี่สิบบาทเพื่อนๆถูกมากนะครับผมที่หมู่บ้านพี่เอกนะเอ้ยไม่ใช่หมู่บ้านเนาะเป็น ที่บ้านกาดนะครับเป็นตลาดเนาะเป็นตลาดขายผลไม้นะครับผมนี่ก็กิโลละยี่สิบบาทนะครับ ก็มีมันแก้วอีกนะครับผมนี่ก็เป็นมันแก้วนี่ก็เป็นนี่มันแก้วนะครับ นี่พี่เอกก็เตรียมมาไว้นะแล้วไว้เผาไว้กินตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยนี่เป็นมันแก้วนี่มันแก้วนะครับผมมันก็แตกต่างนะเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนหยิบหยิบไปไม่ถูกนะครับผมเอาไอ้มันบัวหิมะไปเผาไม่ได้นะครับผม <laughs> มันคล้ายๆกันเนาะแต่มันก็ แตกต่างกันนิดนึงนะครับผมไปเดี๋ยวแล้วก็เอาอันนี้ไปให้พี่หนุ่มนะครับผมไป โอเค พี่หนุ่มก็เริ่มผสมดินนะครับ นี่นะครับผม อยู่ตรงโน้นนะครับ นี่ครับพี่เอกก็จะใส่นี่เพื่อนถุงเนี่ยนะครับถุงพลาสติกเนาะ ไปครับผมเนี่ยให้พี่หนุ่มผสมดินนะครับ
พี่ใส่หมดเลยอ่ะ
ครับผมใส่หมดเลยครับผมพี่หนุ่ม
โอ้โห
นี่ตรงเหลือ
สองกระสอบ
ครับผม นี่ใส่หมดเลยครับผม เราทำการปลูกผักของเรานะครับ
นี่เป็นดินงามเนาะพี่เนาะ
อ่าดินไม้งามพี่หนุ่ม
กระสอบ
หกกระสอบกระสอบละร้อยเอ้ยหกหกกระสอบร้อยพี่หนุ่ม
กระสอบร้อย
ใช่ครับผม
เนี่ยมันทำมาดีนะครับผมเนี่ย
ใช่
มีทั้งดินดำมี
มีแกลบมะพร้าวมีมะพร้าวมี
จุลินทรีย์
เออใช่ครับผม
เราสามารถที่จะเอามาทำปลูกได้เลยนะครับผม
อืม
พี่เอกมีจอบไหมจะต้อง ผสมกับจอบ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เอกเอาดินมาส่วนหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
สองกระสอบนะเพื่อน พี่เอกไม่ทำตามสูตรเขาเหรอ จะเพิ่มดินเข้าไปอีกหน่อยนึง
ผมกลัวไม่พอไงพี่หนุ่มเพราะถุงมันใหญ่
อ๋อ
ถุงที่ผมพี่เอกจะเอามาปลูกอ่ะ
อ๋อนี่
ครับผม
แล้วพี่เอกจะให้มันขึ้นตามตะข่ายใช่ไหม
อ่าเนี่ยพระเอกวางแผนนะขึ้นตามตะข่ายแล้วพี่หนุ่มนะ
ให้มันขึ้นตามตะข่ายนี่เลยเนาะ
ใช่
ว่าแล้วแล้วก็ลูกมันจะโต
เออจะห้อยตรงนั้นเลย
เอามานอยก็ได้นะ
เออพี่เอกก็ชอบ
มันนอย
ที่เรามาผัดกันอ่ะ
เออ
ไอ้นอยบวบอ่ะบวบอ่ะ
บวบนั่นแหละมัน
อ่าอ่า
แล้วก็มีอะไรที่เป็นมะแตงแตงกวา
ก็นี่ไงก็ปลูกแตงกวานี่ไง
อ๋อปลูกแตงกวา
ปลูกแตงกวา
ไหนบอกว่าเป็น
มีแตงกวากับแตงโม
แตงโม
โอ้
ตอนนี้หิวแล้วเลยพี่
อ่า
เอ อ
เดี๋ยวเอาบัวหิมะให้พี่หนุ่มก่อนนะ
โอ้ อันนี้มาจากไหนเนี่ย
ล้างมือกันล้างมือกัน
เพิ่งปลูกเหรอ
โอ้ยซื้อมากิโลละยี่สิบพี่หนุ่ม
กิโลยี่สิบ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้เอาน้ำที่ไหนล้างมือเนี่ย
หายากเนาะ นี่ครับผมเพื่อน
โอ้พี่เอกตรงนี้นี่แบบ
ป่าที่เราป่าแขมอ่ะพี่หนุ่มที่เราเออ
ปากแขมเนี่ยเออผมพูดไม่ถูกเมื่อกี้
เนี่ย ที่เราไว้เป็นทำไม้กวาดพี่หนุ่ม
โอ้
หญ้าพวกเนี้ยก็
เนี่ยเนาะมันตายธรรมชาติเลยพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม วันนี้น้ำมันก็ ตอนแรกก็ลดไปนะเพื่อนนะแต่วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับผม ฝนตกเมื่อวานเนาะ
โอ้นี่ครับผม อืม
หอมพี่หนุ่มมีมันมีเอกลักษณ์
โอ้นี่ครับผม ว้าว ไอ้นี่ถ้าไปนี่คิด
ปัดปัดเยอะๆเลย
คิดถึงบ้านพี่เชฟเลย
อ๋อที่พี่เอกบอกว่าเอาพี่หนุ่มเอามาฝากด้วยนะ
เออพี่เชฟปลูกพี่
โอ้
เคยผมเห็นเคยเห็นต้นมาด้วย
ย เขาไม่ที่ดอยอ่างขางนะพี่หนุ่ม
อ๋อเออใช่ใช่เยอะตรงนั้นปลูกเยอะนะ
เออ
เดี๋ยวผมว่าจะชวนพี่เอกไปเที่ยวอยู่นะ
โอ้ยเยี่ยมไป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 
ไปไหม ดอยอ่างขางอ่ะ
เออ
บ้านหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าอ่ะ
อื
เพราะตรงนั้นมันใกล้ใกล้ประเทศพม่าด้วยไง
ม โอ้ไม่เอาไม่เอาผมกลัวช่วงนี้มีอันนี้ด้วยอันตรายมีข่าวไม่ค่อยดีด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ตรงนี้เขาดินแดนอะไรต่างๆเนาะ
เออแล้วก็เลี่ยงดีกว่าพี่หนุ่ม
คือ อะไรว้าแดงเหรอ
เออ
อ่ากองกำลัง
เนี่ยเพื่อน
นี่ผมโอ้โหพี่เอกช่ำๆเลยเนาะ
เนี่ยเออใช่ครับผม
เนี่ยผมเพื่อน สุดยอดนะทานด้วยกันครับ อืมหวาน
มันหอม มันมีกลิ่น กลิ่นของเขาเลยพี่หนุ่มเนาะ
กินเฉพาะตัว
อ่าใช่ครับผม
บัวหิมะเนี่ยกินแล้วแบบ แก้ร้อนในต่างๆนะพี่เนาะ
โอ้มีประโยชน์มากเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ นู่นน่ะประโยชน์ของเขานะ
ว้าย
ประโยชน์เยอะนะครับผมเพื่อนๆลอง search เข้าไปได้นะพี่หนุ่มเนาะที่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมบัวหิมะนะครับผมมีประโยชน์มากมายนะครับ
พี่เอกวันนั้น
มหาศาลเลย
วันนั้นผมเห็น เอาผลไม้สองชนิดมารวมกันอ่ะมันกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย รู้จักไหม
สับปะรดกับ มะเขือเทศ กลายเป็นแอปเปิล
อ่าใช่
ดูดูดู
สับปะรดกับมะเขือเทศ
ใช่
ลองกินดูมันจะเป็นแอปเปิลแล้วก็เลยงงไงพี่เอก
อ่า อยากลองนะ
อยากลองเหมือนกันเอาเนี่ยมันกินกับอะไร
อ่า
มันจะกลายเป็นอะไร
อันนี้ไม่ต้องกินนะกินไปเลยอันเนี้ย
ไม่แน่นะไม่แน่นะเอาอาจจะมันเอามาเออ
อันนี้อร่อยจริงนะพี่หนุ่ม อาจจะแปลกเนาะ คนเขาเราก็คิดค้นอีกแต่แตกต่างนานาเนาะ
เราลองเอาสองอย่างมารวมกันพี่
เออใช่ครับผม
อืม
ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่บ้านริมน้ำของเราบ้านกลางน้ำของเรานะครับผมเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้ก็ น่าจะไม่ตกละผมว่านะ พี่เอกดูพยากรณ์อากาศก็เริ่มเริ่มดีขึ้นมาแล้วพี่หนุ่ม
อ๋อ
ช่วงสายๆขึ้นมาเนี่ย
ดีละเดี๋ยวต้องผมต้องเดินทางอีก
อืม
เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางไปที่พร้าวอีกนะครับผมก็เมื่อคืนผมมานี่แบบถนนลื่นอะรถรีเฟอร์เยอะเลยพี่
อืม อ๋อ
รถไฟวิ่งบอกวิ่งบอกคือมันอุบัติเหตุกลางถนนเยอะมากเพราะว่าฝนตกใหม่ด้วย
อืม
เวลาที่ฝนตกใหม่เพื่อน พื้นถนนนะมันจะลื่นเป็นพิเศษ เพราะว่ามันมียางมันมีเขม่ามีน้ำมันมีอะไรต่างๆที่ติดอยู่แล้วฝนตกใหม่อ่ะ คือไอ้พวกนี้มันลอยขึ้นแล้วเวลาเราเบรกรถมันไม่ค่อยอยู่
มันลื่นนะนุ่มเนาะ
อันตรายมากนะ
อืม
ครั้งหนึ่งผมเอามอเตอร์ไซค์ไปนั่นน่ะเออ
เออเออใช่ใช่
มอเตอร์ไซค์ผมแบบเบรกไม่อยู่อ่ะอันนั้นนะฝนตกใหม่น่ะ
เจ็บเลยนั่นน่ะเจ็บเลย
แต่แต่ถ้าฝนตกไปแล้วหลายวันหลายเดือนมันก็จะดีขึ้นขับเร็วก็ได้แต่ไม่ควรขับเร็ว ถ้าฝนตกไม่ควรขับดีกว่าเนาะอยู่ที่บ้านนะครับผมถ้าไม่จำเป็นที่ต้องไปไหนนะ ก็ต้องระมัดระวัง save รถให้ดีๆนะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็พี่เอกก็จะเอาใส่ ดินแบบนี้ไว้ในถุงนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม
เนี่ยเป็นขั้นตอนนะครับผม ไม่ต้องเยอะก็ได้พี่เอกเนาะ ถุงนี้นะครับมันจะมีรูอากาศอยู่เนาะพี่เอกเนาะรูระบายน้ำนะครับไม่ให้
ใช่ครับ มันไม่ให้มันมันแฉะพี่หนุ่ม
ไม่ให้มันแฉะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกก็จะเอาวางไว้ตามจุด
ตามด้านข้างหนุ่ม
ด้านข้างนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ต้นน้องเขาเลื้อยขึ้นเนาะในธรรมชาติของเขานะครับ
ใช่ครับ
ทั้งหมดก็พี่เอกซื้อมาวันนี้ก็สิบสองถุงนะครับหกถุงร้อยนะครับก็เป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่เราเห็นก็คือดินเพื่อนๆที่มีดินหรือว่ามีความสนใจเรื่องของการเกษตรเนาะผมว่าทำอย่างนี้ขายก็ได้นะพี่เอกนะ
ใช่ครับ เออดินขายหนุ่ม
ใช่ทำดินขายเลยนะครับผมแต่เราต้องมีสูตรมีสูตรของเรานะพี่เอกนะ
เออ ใบก้ามปูนะพี่หนุ่ม ใช่ครับ
เนี่ยถ้าเรามีสูตรของเราเราก็สามารถที่จะ อ่า เอาเอาไว้ทำขายเนาะสร้างรายได้ในครอบครัวได้เนาะเป็นดินเป็นปุ๋ยมะพร้าวอะไรต่างๆนะครับ
ทำขายได้เลย ใช่ครับ อ่าปุ๋ยมะพร้าวมีแกลบด้วยอย่างเงี้ย
แกบสับอะไรต่างๆเนาะนี่ครับ <laughs> นี่ครับผมเพื่อน นี่เป็น มีแตงโมกับ
มีแตงโมกับแตงกวาพี่หนุ่ม
แตงกวา
นี่นี่แตงแตงโมนี่แค่ไหนเนี่ยนี่
มันแตงเหมือนกัน อ๋อแตงโมเล็กๆอ๋อ
นี่แตงโมอยู่ประมาณนี้
โอ้ยตอนพี่เอกเราตอนเราเป็นเด็กอ่ะเราชอบกินแตงโมดูหนังเนาะ
เรา เออ
หนังกลางแปลงอ่ะโอ้
ใช่
โห โคตรมันอ่ะเพื่อน แล้วแล้วเวลาที่ ไปตอนตอนเป็นเด็กนะผมก็จะซื้อซื้อเป็นไปนั่งกินที่หน้าหน้าหนังอะพี่เอกแล้วเวลาขากลับดิพ่อแม่
อ่า
พ่อแม่ไม่มาพี่เอกพี่แม่กลับก่อนอ่ะ
<laughs>
โอ้ผมวิ่งไปกับน้าแล้วน้าปล่อยผมอ่ะ โอ้ผมกลับกลางคืนคนเดียวพี่เอก
กลัวผีเหรอพี่หนุ่ม
เออตอนเป็นเด็กไงวิ่งกลับคนเดียว <laughs> แล้วคนอื่นก็ขี่มอไซค์กันบุ่มบุ่มบัมบัมแล้วผมอ่ะ
เนี่ย กลับไม่กลับอ่ะ
ผมเออผมเป็นเด็กไงพ่อแม่บอกว่าแม่จะนอนละอ่ะ
อืม
หนังก็ไม่สนุกไงแม่ก็เขาไม่ชอบไงแต่ผมชอบดูดูจนจบอ่ะ แล้วก็ขายยาด้วยเนาะ
ใช่
เอามาแล้วครับผมตัวนี้ครับผมเนี่ย นี่ก็เลยพูดถึง <laughs> พูดถึงแตงแตงโมนะครับก็ไกลนี่ครับผมนี่เป็นแตงกวา
ไป ไปไกลเนาะ <laughs>
แตงกวาก็จะเป็น พี่เอกเราดึงขึ้นมาไม่ได้เนาะเราต้องบีบขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องหาอะไรแย่ๆอ๋อดันดันตูดขึ้นมาเนาะ
เออนี่ไงนี่ไง ดันตูดขึ้นก็ได้ครับผมนี่ ดันตูดขึ้นนี่นี่โอ้โหพี่เอกรากเขาเต็มเลย
โอ้โหเจมเลยหนุ่ม
เนาะ แล้วก็พี่เอกลองปลูกดิเออ
เดี๋ยวลองลอง ลองมาเนี่ย
เออ
อ่า นี่ก็เป็น
ผมว่าดีนะ
แตงกวานะหนุ่ม
ผมว่าสูตรดีเลยพี่เอกเนี่ยดินเขาดีมาก
นี่ไง
ใช่
มีความชุ่มชื้นนะหนุ่มเนาะ
ใช่มีความชื้นมีอะไรครบองค์ประกอบอ่ะเขาเริ่มมีออกซิเจนให้กับต้นไม้แล้วแล้วรากเขาก็สามารถที่จะซอนไซ เข้าไปแล้วก็สามารถเกิดผลผลิตนะครับแต่พี่เอกก็ต้องดูต้องดูในช่วงของนู่นอีกทีหนึ่งตอนที่เขาโตขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีพวกเราจะต้องใส่สารเคมีอ่ะ
อ๋อใส่ปุ๋ยใส่อะไรเงี้ยนะ
อ่าใส่อะไรต่างๆด้วยนะถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่โตนะพี่เอกนะ ต้องอาจจะพ่นยาหรือว่าอะไรเนี่ย นี่ครับผมเพื่อน
เดี๋ยวก็ลองใส่น้ำแป๊บหนึ่งนะหนุ่ม
ครับ
รอน้ำเขาใส่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรดเสร็จก่อนปลูกเสร็จก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวผมจะยกไปเรียงไว้ตรงนู้นนะครับผมอ่า
เดี๋ยวเราไปปลูกตรงนู้นเลยก็ได้พี่หนุ่ม
ได้ครับผม โอเคครับผมเพื่อนก็เดี๋ยวผมต้มน้ำไว้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวทานกาแฟกับพี่เอกนะครับตอนนี้ไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้ว <laughs> ทำงานไม่รู้เวลาแล้วผม พี่เอกกี่โมงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่หนุ่ม
<laughs> ตอนนี้เราก็อุ้ย นะพี่เอกก็วางเรียงไว้ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ไปจ่อมเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม
นี่ เอาต้นอะไรต่างๆเอาค่ากันก็ได้ครับพี่เอกเนาะ
เออไม่เอาไปแถวดีกว่าพี่หนุ่ม
งั้นไม่แถวเหรอ
ครับผม
เอาเอาต้นอะไรบ้าง
มันมี แตงโมแตงโมมันจะเล็กๆกับพี่หนุ่มมองเห็นได้ชัดเลย
อ่านี่นี่อันนี้แตงกวา ตอนนี้ปลูกแตงกวาไปก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
เนี่ย นี่เป็นแตงกวาครับผมนี่เวลาเห็นไหมครับ นี่ กวาก้าแตงกวา นี่แตงกวาหมดเลยนะพี่เนาะ
ครับผมใช่ครับ
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวแถวนี้เราค่อยปลูกแตงโม
เอาวางอย่างนี้ก่อนนะ เอาวางไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเอาดินมาใส่เพิ่มนะครับผมว่าดินมันเยอะนะครับนี่ ปลูกไปเลยง่ายๆครับเกษตรง่ายๆ กินง่ายๆ <laughs> ไม่ซีเรียสอะไรมากมายครับผม ก็ พี่เอกก็เพาะไว้เยอะเหมือนกันนะครับผม น่าจะเป็นถุงเนาะ หลายถุงนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับสองถุงพี่หนุ่ม
อ๋อ เนี่ยเอ้ยนี่บางบางต้นก็ไม่ติดนะ
อ่าใช่ครับ
เนี่ยบางต้นก็ไม่ติด
อันนี้แตงโมนะ
เอาแตงโม
เล็กๆอย่างเงี้ยแตงโม
อ่าฮะใช่ใบเขาจะหยิกกว่า
อ่าใช่ครับ
จริงๆมันต้องใช้ช้อนหรือว่าอะไรเนาะตัก แต่เราบีบก็ได้แล้วดันตูด
อ่า ดันดันขึ้นมา
ดันตูดเขานะครับผม ก็
ได้อยู่พี่หนุ่ม
มันก็จะขึ้นมา
ดันดันจุดมาอย่างนี้ได้อยู่
นี่ รากเขาจะเต็มเลยนะ
อ่ารากเต็มเลยพี่หนุ่ม
ครับ ถ้าเราเพาะไว้แบบนี้นะมั่นใจได้เลยว่าการติดของเขาหลายหลายเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่ามันต้องมันออกพี่หนุ่ม
ครับ
มันงอก
แต่ถ้าเรามาเพาะทีเดียวนะมันบางครั้งก็ออกออกบ้างไม่ออกบ้างเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเรามั่นใจแน่นอนเขาเขายังไงเขาต้องออกเพราะว่าต้นเขามีอยู่แล้วนะครับผม
อันนี้อันนี้แตงโมพี่หนุ่ม
ฮะปลูกแล้วเหรอ
อ่า แบบนี้เป็นแตงโมพี่หนุ่ม
เอาแล้วนี่แตงโมเนาะ
อ่าใช่ครับ
โอเคครับมา
อีกด้านหนึ่งก็เป็นแตงกวา
นี่ บรรยากาศครับผมเดี๋ยวเรามากินกาแฟด้วยกันครับ ว้าวนี่ครับผมแป๊บเดียว น้ำร้อนแล้วครับผม แก้วไม่มีพี่เอก ต้องใช้ถ้วยเลยพี่หนุ่ม นี่ ใช้ถ้วยนะครับผม ไม่เป็นไรครับเป็นภาชนะเหมือนกัน <laughs> พี่เอกก็จะไป ดูปลานะครับผม นี่ กินง่ายๆ โอ้ย เดี๋ยวอีกแก้วหนึ่งนะครับชงให้พี่เอกครับ นี่ครับผม บรรยากาศเสียงนก
กุ๊กกรูกุ๊กกรูพี่หนุ่ม
เงียบ เงียบสงบนะพี่เอกเนาะ
ใช่
พี่เอกมีข้อคิดอะไรไหมถึง
พอคิดอ่ะ
แบบ เรียกว่าอะไรคนที่กำลังท้อตอนนี้พี่เอก
ผมช่วงนี้ผมดูกระแสคนตื่นธรรมอยู่นะ
อ่าเป็นไงครับพี่เอก
<laughs> พี่หนุ่ม ก็
ถ้าคนที่ท้อเป็นไง
ก็ ถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรมากมายพี่หนุ่มนะ
อ่า
เราเราก็อย่าไปโฟกัสคนอื่น
อ่า
เราให้เราโฟกัสตรงที่ตัวเราเอง อย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ต้องไปคิดถึงอย่างเงี้ยพี่หนุ่มเอ๊ะพี่หนุ่มจะมีเงินสร้างบ้านหลังใหม่ไหมอย่างเงี้ย
มอง โอ้โหไปคิดแทนผม
เออเอ๊ะหรือว่าพี่หนุ่มไม่ไม่ทำงานแต่มีเงินสร้างบ้านได้ไงวะ
เออ โอ้โหคิดแทนผมอีก
โอ้มันก็เนี่ยเป็นเป็นความคิดแบบคิดไปเรื่อยๆแต่เราไม่รู้ไง
อ่า
เอ๊ะแกเอาเงินมาจากไหนวะหรือว่าแกมีเงินถุงเงินถัง
นั่น นั่น
แกรวยหรือเปล่าแล้วเราปลอมตัวมาเป็น
อืม
แบบหาเงิน
เอ
ทางโลกโซเชียลอย่างเงี้ย
อ พี่เอกมันมีจริงนะบางครั้งอ่ะเราเราเห็นคนทำตัวยากจนมาเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเป็นคนรวยก็ได้
ใช่แบบผ้าคีริ้วห่อทองอะไรประมาณนั้นพี่หนุ่มเนาะ
เนี่ยเรา ใช่ใช่อ่ะกินกาแฟกันพี่เอก
ขอบคุณครับผมโอ้โหไม่ไหวพี่หนุ่มต้องรอมันเย็นแป๊บนึง
ร้อนๆอ่ะ คือบางครั้งเนี่ย คือบางครั้งเราดูถูกคนนะว่าเออเขาคงไม่มีตังค์เขายากจนเงี้ยบางครั้งเขาไล่เราไปเลยนะ
อ่า โอ้ อย่า
เออจริงๆที่ไหนได้
พี่หนุ่มนี่นี่ผมเห็นนะ
ฮะ
ไอ้แบบที่เขาซื้อรถอะ
ครับ
ซื้อรถยนต์ใหม่ๆนะ
อ่า
แบบ อย่าไปคิด
เช่าเช่าเหรอ
ผมเห็นไอ้ น่าจะเป็นคนดอยอะผมเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของรถมือสองนะพี่หนุ่มนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
คนไทยนี่ไอ้คนไทยไม่ใช่คนไทยคน คนพื้นราบเราเนาะก็จะเป็นแบบแนวแบบ
อืม
เขาใช้เงินผ่อนอย่างเงี้ยเงินผ่อนหรือว่ายังไงไหมแต่ถ้าเป็นคนดอยเนี่ยจะเก็บเงินไว้ทีเยอะๆเลย
อืม อ่า
มาซื้อแบบเงินสดเลยปึ๊กเลยอย่างผมเห็นแบบคนดอยลงมานะ
ใช่
คนดอยก็คือ
อืม
ชนเผ่าม้งหรือว่าเออพี่น้องชนเผ่าอย่างเงี้ยนะ
พี่น้องพี่น้องชนเผ่า อืม
ก็เข้ามาโอ้มาแล้วกับพี่พี่น้องชนเผ่านี้เราต้อนรับเขาอย่างดีเลยเพราะว่าเขาซื้อแบบเงินสดเลยพี่หนุ่ม
อืม อืม
ไม่ต้องต่ออะไรมากมายเลยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
คนขายนี่แบบหวานเลย
เอาโอ้หวานเลย
อ่า
ถ้า ชนเผ่าลงมาแล้วผมว่าโอ้โหแบบต้อนรับแบบเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟงั้นนี่เลยเพราะว่าเขาพกเงินมาเต็มกระเป๋าเลยพี่หนุ่ม
อื ม อืมอืม
ถึงแต่งตัวจะไม่ไม่แบบ แบบหรูอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
แต่พี่เอกผมว่าบางครั้งเนี่ยคนเรานะ การการอยู่ในโลกเนี่ยมันยังไงยังไงเราต้องเรียนรู้เนาะ เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน อยู่อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวที่มีความสุขผมว่ามีความสุขแล้วนะ เนี่ยอย่างอย่างที่ผมเห็นพี่เอกเนี่ยอย่างที่เรามาสร้างกันตอนนั้นนะครับผมคือพื้นดินตรงนี้มันแห้งเนาะ
ใช่พี่หนุ่ม ใช่
มันไม่ใช่มีน้ำเราสามารถปลูกอะไรใน
ไม่มีเป็นหญ้าอย่างเงี้ยเนาะ
เราสามารถปลูกในดินได้ตรงนี้เป็นดินหมดเลยปลูกผัก
อ่า ปลูกผักบุ้งอะไร
บุ้งพวกอะไรต่างๆแล้วอยู่ในดินหมดแต่ตอนนี้เนื่องจากน้ำขึ้นเราสังเกตดูว่าน้ำมันจะขึ้นเนาะพอน้ำขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันไม่มีที่ที่เราจะปลูกผักปลูกอะไรได้ละ
อ่า
เราก็ต้องหาวิธีละเนี่ยอย่างพี่เอกไม่สู้ไม่ท้อไง
มนุษย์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 ไงพี่หนุ่ม
ไม่ท้อไงพี่เอกไม่ท้อไงเนี่ยพี่เอก
มนุษย์ก็จะคิดไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่เนี่ยพี่เอกไม่ท้อพี่เอกก็เลยแบบทำตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม
ลุยต่อ
สร้างแล้วก็ทำจนเกิด เป็นพื้นดินเนี่ย
คอนเทนต์เนาะ
เป็นพื้น <laughs> ไม่ใช่คอนเทนต์ <laughs> จนเป็นพื้นดินบนบกอ่ะเพื่อนเพื่อนเนี่ยอ่ะเนี่ย
อ่า หาปลูกปลูกอะไรเนาะ
เราก็สามารถ เนี่ยแล้วก็เนี่ยเอาดินเอาอะไรมาลงเนี่ยเห็นไหม ก็สามารถที่แบบต่อยอดได้นะครับเพื่อนบางครั้งเราเราคิดว่าเอ๊ะ มันเราทำไมต้องเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยเนาะทำไมน้ำท่วม บางคนเครียดเลยนะพี่เอกนะ
อืม บางคนก็ท้อ
บางคนท้อไม่ทำอะไรแล้ว
ใช่
หาแต่ปลาอย่างเดียว
ใช่
แต่พี่เอกไม่หาครับผมพี่เอกต้องบอกว่าต้องมีดิน
อ่า
ต้องมีดิน
ปลาปลาก็มีอยู่แล้วพี่หนุ่มเมื่อกี้พี่เอกก็ไปใส่ปลาไหลมานะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่น
ไปใส่ประมาณสี่ห้ากระป๋อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเนาะ
แล้วพี่หนุ่มก็ขับเรือไปดูได้เลยนี่มีมีตรงเนี้ย
<laughs> ได้ได้
เดี๋ยวผมจะปลูกผักอยู่ไง
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวผักนี้ต้องต้องลุยต่อเนาะ
อ่า ใช่ครับผม
เนี่ยผมสู้ชีวิตกันต่อนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อย่าท้ออย่ามองคนอื่นมองที่ตัวเราเราก็
ใช่โฟกัสที่ตัวเราเองแค่นั้นเอง
นี่มองที่ตัวเรา
อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดแทนคนอื่น
อืม
อ่า เฮ้ยคนนั้นก็เจ๊
ก็ผมผมไม่คิดแทนพี่เอกเลยผมบอกว่าเออพี่เอกอยู่ที่นี่พี่เอกทำคงทำคลิปสบายอยู่แล้วล่ะอ่า
เออล็อกก็แก๊กไงพี่หนุ่มบอกว่าพี่เอกก็ล็อกก็แก๊กไปอย่างเงี้ย
อ้าว พี่เอกบอกว่าเออ พี่ผมก็เลยไม่ซีเรียสแทนพี่เอกไง <laughs> พี่เอกก็เลยแบบอืมคิดถึงกันอยู่นะครับ
อ่า
มา
ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็บอกโอ้พี่หนุ่มไม่มาแล้วพี่หนุ่มไม่มาแล้วมาเนี่ยไม่จะมาแบบเนี้ยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
<laughs> ใช
มามาวันหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็นัดกันมาได้เสาร์อาทิตย์นะ
่ ได้ถ้าถ้าเจอกันไง
อ่าใช่ครับผม
ถ้าพี่เอกว่างผมก็มาเจอแต่ถ้าพี่เอกไม่ไม่ว่างถ้าพี่เอกติดโอเงี้ยมาไม่ได้ละ
อ่า
เอาครับกินกาแฟด้วยกันครับผม อร่อยแน่นอนที่บ้าน ริมน้ำนะครับตอนนี้กลายเป็นกลางน้ำไปละ
นะครับชนครับ
มาพี่เอกอ่ะ
โอ้ย ชนครับผม
<laughs> เนี่ยผมมา
สุดยอด
อือหือ ทีโอหมดแล้วนะ เอฟ ซี ส่งมาได้นะครับ
เออมาข้าวก่อน พี่พี่จำยุทธเนาะ
เออพี่จำยุทธส่งมา
พี่จำยุทธส่งมาให้นะแต่ผมชอบทานนะกาแฟยี่ห้อเนี้ยเพื่อน
ครับผม อร่อยมากๆครับ
แนะนำให้เพื่อนๆนะครับผม ก็เพื่อนๆหลายๆไม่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 มีโฆษณานะครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มกินกาแฟทีนวันยี่ห้อไหนพี่เอกขอแนะนำยี่ห้อนี้นะครับผม
พี่เอกได้สปอนเซอร์เขาหรือเปล่าเนี่ยฮะ เออ
<laughs> มอกโกนาทีโอนะ
เออครับผม
อร่อยจริงๆนะครับผมนี่
ลองไปทานดูเนาะ
เออใช่ครับผมอร่อยจริง
ครับผม
เอสเปรสโซ่ซองเขียวเนี่ยสุดยอด